รุปในเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละ เริ่มแรกกันเลยนะครับ เรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าอัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนนะครับคือการเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับถึงปริมาณของมันนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันก็ได้นะครับ เวลาที่เราทำการอ่านอัตราส่วนนะครับ เราจะอ่านในลักษณะของ A ต่อ B นะครับ และทำการเขียนลักษณะของอัตราส่วนนั้นนะครับ ออกมาได้ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือการเขียน A colon B นะครับ กับ A ส่วน B โดยทั้ง สอง อันนะครับ เราก็จะอ่านออกมาว่าเป็นลักษณะของ A ต่อ B นั่นเองนะครับ ในการเขียนรูปแบบของอัตราส่วนนะครับ แนะนำนิดนึงตรงที่ว่านะครับ เวลาที่เราเขียน A ต่อ B นะครับ จงจำไว้ว่าจะมีความหมายนะครับที่แตกต่างกับการเขียน B ต่อ A นะครับ เพราะฉะนั้น A ต่อ B นะครับ จะไม่เหมือน B ต่อ A นะครับ โอเค เรามาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราพูดถึงอัตราส่วนนะครับ เรานึกถึงอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยเรานึกถึงนะครับ ก็คือเรื่องของแผนที่นั่นเองนะครับ เวลาที่เราพูดถึงแผนที่เนี่ยนะครับ เราก็จะนึกถึงอัตราส่วนนะครับ พี่ยกตัวอย่างให้เช่น อัตราส่วนของแผนที่นะครับ เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งเมตร นะครับ มีความหมายว่าอะไรนะครับ มีความหมายว่าถ้าเราทำการวัดแผนที่นั้นนะครับ ออกมาหนึ่งเซนติเมตรนะครับ จะมีความหมายว่าระยะนั้นนะครับ จะมีระยะจริงๆอยู่ที่หนึ่งเมตรนั่นเองนะครับ เพราะงั้นนี่ก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับของการใช้ในเรื่องของอัตราส่วนนะครับ ในการเขียนหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งเมตรนะครับ หรือว่านะครับอัตราส่วนที่เราอาจจะเห็นในเรื่องของตัวอื่นเนี่ยนะครับ อย่างเช่นผลคะแนนกีฬา อย่างเช่นกีฬาบางอย่างเราอาจจะเห็นอยู่เช่นสองทีมมาแข่งกันนะครับ ก็อาจจะมีการเขียนผลคะแนนนะครับ ออกมาเป็นลักษณะของ สองต่อศูนย์ นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ หรือว่า สามต่อสอง เราก็สามารถมาเขียนนะครับเทียบกันในลักษณะของอัตราส่วนได้เช่นเดียวกัน โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดในเรื่องของเนื้อหาถัดไป เรามาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าพี่เขียนอัตราส่วน เขียนออกมาว่าเป็นสามนะครับต่อสองนะครับ กับหกต่อสี่นะครับ เราเกิดคำถามอยู่หนึ่งคำถามครับว่าอัตราส่วนทั้งสองอันนี้นะครับ มีความเท่ากันหรือไม่ นะครับ คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าอัตราส่วน สามต่อสอง กับ หกต่อสี่ นั้นเท่ากันนะครับ ก็เลยเกิดนะครับเป็นเนื้อหาถัดไปในสไลด์ถัดไปของเราว่าเราจะมาดูว่าทำยังไงนะครับ ถึงจะรู้ว่าอัตราส่วนนั้นเท่ากันนะครับ โดยที่การหาให้เรารู้ว่าอัตราส่วนนั้นเท่ากันเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับ วิธีแรกที่เราจะมาดูกันก็คือหลักการคูณ นะครับ หลักการคูณนั้นนะครับ เราก็เพียงแค่เราเอาอัตราส่วนนะครับ อย่างเช่นเราเอา A ต่อ B มานะครับ แล้วให้เรานะครับทำการคูณด้วยค่าคงที่ใดๆเข้าไปนะครับ รูปแบบนี้นะครับ เราทำการคูณค่า c ลงไปนะครับ เป็นค่าคงที่ใดๆก็ตามนะครับ โดยค่าคงที่นั้นจะต้องคูณเข้าไปนะครับ ในทั้งเศษและส่วนเข้าไปด้วยนะครับย้ำนะครับว่าเราต้องคูณเข้าไปนะครับ ทั้งเศษและส่วนไม่สามารถคูณเข้าไปเพียงแค่ตัวข้างบนหรือตัวข้างล่างอย่างเดียวนะครับ และนะครับค่า c เองนะครับจะต้องไม่มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะแน่นอนว่าถ้าเราคูณศูนย์เข้าไปนะครับ จะส่งผลทำให้อัตราส่วนนั้นมีค่าเท่ากับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันผิดนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราทำการนะครับเอาอัตราส่วน A ต่อ B นั้นนะครับคูณเข้าไปด้วยค่าคงที่ c ใดๆเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะส่งผลทำให้นะครับเราได้อัตราส่วนใหม่เป็น D ต่อ E นะครับ เราจะรู้ทันทีนะครับว่าอัตราส่วนของ D ต่อ E นั้นมีค่าเท่ากับอัตราส่วน A ต่อ B นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างอย่างข้อเมื่อกี้ก็คือว่าเรากำลังพูดถึงว่าอัตราส่วนของ สามต่อสอง นั้นมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของ หกต่อสี่ หรือไม่นะครับงั้นเราจะเช็คได้ยังไงว่าอัตราส่วน สามต่อสอง นั้นมีค่าเท่ากับนะครับ หกต่อสี่ หรือไม่ เราจะเห็นได้ว่านะครับอัตราส่วนของ สามต่อสอง นั้น ถ้าเรามาทำการคูณนะครับค่าคงที่เข้าไปนะครับ ก็คือค่าคงที่ของ สอง นะครับ จะทำให้เราได้อัตราส่วนใหม่เกิดขึ้นก็คืออัตราส่วนที่ชื่อว่า หก ต่อสี่ นี้ก็จะเห็นได้ว่าอัตราส่วน สามต่อสอง นั้นเมื่อทำการคูณค่าคงที่ใดๆเข้าไปแล้วทำให้ได้อัตราส่วนที่มีค่าเท่ากับ หกต่อสี่ เพราะฉะนั้นทำให้เรารู้เลยว่าอัตราส่วนของ สามต่อสอง นั้นมีค่าเท่ากับอัตราส่วน หกต่อสี่ นั่นเองครับ วิธีถัดไปนะครับในการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ เราสามารถที่จะทำการหารไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับในการหารเองนะครับ ความจริงแล้วก็ลักษณะเหมือนกับการคูณเข้าไป เมื่อกี้เราทำการคูณโดยการใช้ค่าคงที่ c ใดๆลงไปนะครับ และจะต้องทำการคูณนะครับทั้งข้างบนและข้างล่างด้วยนะครับ หลักการเดียวกันนะครับในการหารเราเพียงแค่เปลี่ยนจากคูณเป็นหารนะครับด้วยค่าคงที่ c ใดๆเช่นเดียวกันนะครับ และยังเป็นเหมือนเดิมนะครับว่าเวลาที่เราทำการหารแล้วนั้นนะครับ จะต้องทำการหารด้วยทั้งตัวข้างบนและข้างล่างนะครับ ต้องหารทั้งสองตัวนะครับ หลักการยังเหมือนเดิมนะครับ ค่า c ห้ามมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ข้อเมื่อกี้เลยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สามต่อส อง นะครับ เท่ากับ หกต่อสี่ หรือไม่นะครับ แน่นอนว่าเมื่อกี้เราหาไปแล้วนะครับว่าการคูณนั้นจะทำให้เรารู้ว่า สามต่อสอง นะครับเท่ากับ หกต่อสี่ ได้นะครับ แต่การหารเองก็สามารถทำให้เรารู้ได้เหมือนกันนะครับว่า สามต่อสอง เท่ากับ หกต่อสี่ นะครับ โดยอันนี้นะครับเราจะเอาค่าของ หกต่อสี่ นะครับมานะครับ และมาทำการหารออกนะครับ ด้วย สอง สอง ทั้งคู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า หก หาร สอง แล้วนะครับ ก็จะเหลือมีค่าเท่ากับ สาม สี่ เอามาหาร สอง แล้วก็จะได้เท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น หกต่อสี่ นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สามต่อสอง เช่นเดียวกัน ก็ใช้หลักการหารนี่แหละครับ มาทำให้รู้ว่าอัตราส่วนนั้นมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าในเรื่องของการคูณ เมื่อเราจะเทียบอัตราส่วนนะครับในการเท่ากัน เราใช้การคูณนะครับเพื่อเพิ่มอัตราส่วนนะครับให้มีค่ามากขึ้นนะครับแต่เราจะใช้หลักการหารนะครับเพื่อลดนะครับอัตราส่วนให้มีค่าลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะใช้คูณหรือหารมันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเพิ่มอัตราส่วนนั้นให้มันเพิ่มขึ้น หรือต้องการลดอัตราส่วนนั้นนั่นเองนะครับ